น้ำถึงมา
สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเด้อสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนที่ติดตามรับชมช่องสาวน้ำบ้านนา มือคืนนี่กับฝนตกพี่น้องเอ้ยแต่ว่ากระตกบ่แห้งพอปานใดตกลิ้นเนาะ ไว้สิพากันลกก้ามื้อนี้ ลกก้าขั้นน้ำขั้นฝนบ่ตกลงมาก็สิดำตะกร้าแล้วก็สิหญ้าแล้วล่ะ มื้ออื่นก็ดำแล้วก็ปิดจ็อบไปเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ไปเบิ่งน้ำหน้าน้องหลีดก่อนพอได้อยู่บ่ <laughs> สิลกเอาล่ะ แล้วก็ สิดำตามันเด้แล้วก็ย่าดูน้ำน้องดำคือเก่าแหละ ฝนก็ ตกกับช่องมือแหละแต่ว่าตกลิ้นพอปล่อยๆบ่ถึงกับตกแห้ง เบิ่งสภาพอากาศมื้อนี้กับทางนี้ก็ครึมๆพี่น้องเอ้ย นี่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่เด้อ คือไปตาสีมาอยู่เด้อ ตาสีตกอยู่
สวัสดีป่าลุงน้องเนยสิพาไปเบิ่งคงร้ายเด้อแต่ป่าลุง
<laughs> หุงหลาย อันน้องเนยกับบ่ค่อยสบายปานใดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้กินข้าวแล้วกินยา
เอาแม่กินข้าวแล้วจากลูกไปโลกะวะ
อือหือ
กินข้าวแล้วจากลูกไปโลกะวะ
โดย พาพี่น้องมาเบิ่งชมสวน สวนเฮาก็ยังบ่ทันได้
ไก่อยู่เว้ย
อิหยัง
เป็ดหน่อยไปใส่วะ
จัก ตะกี้มันเห็นอยู่นะนะคะ ก็เห็นอยู่นะคะ
ถ้านำเป็ดหน่อยอีกแล้ว
บ่นะตอนคนหนึ่งเขานะเห็นอยู่
ถ้าก็ยังเห็น
อืม
อยู่ได้อีกคน คุณลูกคุ้งล่ะ
น้อยก็ตื่นแต่เช้าๆพู้
ไปเด้อ
อืมมาปลุกแต่เช้าๆพู้ ป้าดโถพี่น้องเอ้ยสวนเฮานั่นบักบวบนั่นสิหลายแห้งปีนี้มึงดู สวนนอกแล้วก็สวนในนี่ ผู้ต้นบักต้นนั้น ต้นบักม่วงอีกผู้ขึ้นไปฮอดผู้แหละแค่มือสองมือนี่ก็ยาวไวขนาดเครือมันนะ ตัวนี้แหละสิเอายากเพราะว่ามันบ่ค่อยเห็นเด้ถ้ามันอยู่แถวต่ำๆนี่ก็สิเห็นอยู่ เห็นมันขึ้นสูงแล้วบ่ค่อยเห็นมัน
เอาบอกหุ่ง
ป๊าดบักหุ่งพี่น้องหน่วยใหญ่เบิดแหละ หญ้าลายเด้อสวนเฮานี่
นี่ไงจะปาดยังไง
ฮะ อันนี้ ผัก บัวละพา โอ้ต้นสูงพอดีก็ยังมีอยู่ ป้าเท่าเนยบักหุ่งเฮานะ
พุ่นมือนางเห็นก็ใหญ่กู
อืมปลาลุงเอ้ย สอนบ่ เริ่มหน่วยใหญ่แล้วบักหุ่ง ที่ปลูกไว้
นี่หน่วยนี่แม่ท้องหน่วย
ในทางหลังลอยได้เป็นหมากอยู่
ใช่
อุ้ยแหนงหน่อไม้หั้นนะเนยคันแม่นยามแลงน่ะแกง แกะแกงอุ้ย แหนงมัน บ่ได้ตัดแล้วก็แตกขึ้นบ่อึด แหนงมัน นี่ก้อนนี้ได้สองลำเลย
สาม
สามเนาะสามลำน้อย
นี่
สามสี่พู้นแหละค่ะ
สี่ครับ
<laughs> เบิ่งดูหัวนะป้าลุงบอกไปหาหมอบอกว่าซั่น ให้แนะนำไปหาหมอ มันโยบลงไงได้พี่น้องมันแค่ต้องกินยาแก้อักเสบ พังเบิ่งอีกก่อน ถ้ามื้ออื่นยังบ่โยบลงก็สิพาไป หาหมอ ให้หมอฉีดยาให้ให้หมอจัดยาให้ แต่ว่าถนนหนทางกันเปื้อนเปื้อนพี่น้องเอ้ยฟังเบิ่งอีกก่อนถ้านางบ่เซาแล้วก็จังสิพาไปหาหมอไปบ่ อืมให้หมอเบิ่งให้เนาะเป็นหยังเป็นผีผีน้อยใส่หัวพี่น้องเอ้ย ไม่ได้จังสระผมแล้วก็ สระผม
ฮาซะเดียว
สระได้เมื่อคืนนี่ อ๋อสระได้ เออนี่ต้นนี้ก็เป็นพี่น้อง นี่ <laughs> สามหมากเลยต้นนี้นะสมชื่อเบาดาว่ามันเป็นเลยเด้อว่าซั่นตะกี้มันเป็นต้นผูแล้วมันหักแล้วบัดนี้ มันสิเป็นต้นแม่บัดนี้ ดีนะมันเป็นหมากเลย สามหมากแล้วโอ้ต้นนี้ที่จริงนะคันมัน มันได้รับแสงแดดมันสิเป็นหมากอยู่นี่บ่ได้ให้บ่เราเป็นสิทธิ์งามหน่อย มันมีหลายต้นได้ต้นมะฮุ่งเฮาน่ะเนาะเนย นะต้นน่ะก็แม่นนะ
นี่นี่ต้นน้อยตัวนี้นี่
ต้นน่ะต้นผูต้นน่ะ
ต้นผูต้นผู
ต้นนั้นน้ำมีร้อยเด้ทางหลังน่ะ
นี่
ต้นต้นอะไร
ต้นแม่ตัวนี้
ต้นแม่วะ อืม
ต้นแม่
ต้นแม่สองต้น
สามสี่ต้นผู้ใดหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกหกต้นหมูต้นแม่น่ะ
<laughs> เสียงก็อยากแหบๆแน่เพราะว่าเป็นหวัด แต่ก็บ่มีไข้ดอกโต
นี่เด้ต้นแม่แม่เนี่ย
โตเย็น เป็นหวัดธรรมดา เออต้นนี้ก็จะมีต้นน้อยบ่ได้ก้นไปปลูกอีกเนาะ ก้นไปปลูกอยู่ผู้หัวโพนผู้เนาะ เจ้าว่างามบ่จัก
ปะคุณปลูกปะ
ป๊าดโถหมากใหญ่เลยเนยต้นนี้นะ อืมพี่น้อง ตะกี้หมากน้อยๆนึง
เออ
เดี๋ยวไป
ยัง
เดี๋ยวไปหุงตัวผูเนย
วิตะบักกำไน
ต้นหมังมี่ตัวน่ะ
ตะบักกำไนเด้
อืมมีแต่ถ้าเบิ่งเด้อเฮาสินับเบิ่งว่ามีจักหมากต้นหนึ่งต้นหนึ่ง สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดหมาก
นี่เด้หนึ่งสองสามสี่ ห้า
ต้นนี้มีสิบเอ็ดหมาก
เอ็ด
หึ ต้นนี้สิบเฮ็ด ต้นนี้บ่หลายติ สองสี่หก สิบตัวนี้ตัวนี้มีสิบหมากเลย ตัวน่ะสอง อุ้ยสามสิได้ตำแล้วพี่น้องเอ้ย สามนี่ก็ตำได้แล้วได้ถ้าแม่นน่ะ
เอ๊ะดอกไม้ดอกไม้
ถ้าแม่นอยากตำแห้ง
แม่เอาดอกไม้
อือเอารดดอกหุ่ง หลายคนก็แนะนำให้เอาไปสุบกินนะสัน เอาไปสุบกินลองเบิ่ง จริงมันก็สุบได้แต่เราเคยสุบเทื่อนึงแล้วมันขมแล้วเราก็เลยบ่สุบเลยหรือว่าเราต้มบ่เป็นบ่พี่น้อง ต้มต้องได้หลายน้ำบ่ <laughs> โอ้ยนอนเอ้ยบัดเป็นบัดเป็นสิกลางหัวตอนแรกน่ะไปตำอิหยังอยู่เลยเพิ่นว่าไปตำ ค้างเทียงเพิ่นนี่แหละแล้วบัดนี้มันโน่ขึ้นแล้วก็โน่เลยบัดนี้เป็นน้องเลยมันอักเสบบ่จ๊ะ
หอมหอมอุ้ยมันก็สิเป็นอันเป็นหนักในตัวนี้นะ
เป็นตัวผู้แล้วมันบ่เป็นดอกหมากมันน่ะ อ๋อดอกอันสั้นเลย
ปลา
งามมาเลยวุ้มดอกอันสั้นพี่น้องหนึ่งใส่ข้าวเหนียว
พี่พี่ก็มี พี่ก็มี
ดอกมันหลายหลายโหคือสิขึ้นนั่นต้นบักซีดาเฮาแหละ
อยู่นี่ก็มี แม่หาที่หนับมันเลย
นี่ นี่นี่บักพริกยังอยู่นี่นี่เนย นี่คำอันนี้ นี่นะมีบักพริกเซยอยู่นี่นะต้องเอาหญ้าออก
โตหา
เออแล้วเอาแล้วนี่นี่
ยัง
บ่เฮาบ่หูเนาะไป ไปกลับออก
เมื่อกี้ดับเบลเลยจะบอกกันทัน
โอ้บ่ต้องนับดอกมันดอก
หนึ่ง สอง สามสี่สี่อัน หกหกอันเจ็ดเจ็ดอัน
บดอึดแต่คือเอาบวบ ผู้ เต็มอยู่แถวนี้นะมันมันมาลอยอยู่แถวประตูนี่ ป้าโถต้นอันนี้ก็ผูพี่น้อง มันขึ้นนะผู้ต้นดอกกระดานง่านี่ผู้ บ่มันเป็นหมากในเฮ็ดง่ายแบบนี้ แต่ว่าถ้ามันขึ้นต้นม่วงแล้วล่ะโอ้ยบ่เห็นบ่ค่อยได้เห็นมัน ซีดาก็ซ้ำน้องเนยสิกินน้องเนยเอ้ย ผู้ จนงาสิริ มีแต่กำลังเป็นดอกเป็นหมากนอก
อืมจนหาสิฮักเออ
เป็นหมากน้อยๆนี่นะช่วงนี้นะหมากใหญ่เลยได้เนย นี่นะ ใหญ่เบิดเลย นานพาห้องเลยหึมๆอยู่สิมาอยู่ปะจ๊ะ ถั่ว
นะระหว่างเที่ยงอะไรปกแปกปกแปกอยู่
อืมตอนไหนยังปอกแปกปอกแปก อืม บ่ได้ บ่ได้อันนั้นได้บ่ได้ต้นน้อยๆได้พี่น้องเอ้ย
โอ้แม่งอันนี้ลายเด้อขยามพ้นมาเลย
เออ บ่มันเป็นน่ะเป็นแบบ กินบ่ไหวเลยนะผู้เจ้านะ <laughs> ถ้าแบบว่า ขากินแบบเฉพาะผู้เจ้านะครอบครัวตัวเองนะบ่ไหวกินเก็บกินบ่ไหวถ้ามันสุกนะ ป้ามันต้นใหญ่ได้ขางทั้งผู้ก็มีผู้ผู้เป็นพุ่มเลยพี่ แล้วก็แถวพื้นอีกน้ำเนยนั่นสิได้กินแต่บักซีดานี่แล้ว <laughs> หลายอย่าเห็ดมันมันสิบ่เป็นได้ไปจับมัน ปะ ไปนะพ่อเข็ม ผู้พาห้องหึมๆอยู่ ตก ตกลงมาให้ละแม่
เทลงมาเลยฝนเทลงมา
เฮาก็กลับขึ้นมาเถียงพี่น้องเอ้ยมาช่วยเขาบัดนี้ น้องเนยก็ไปนำเป็ดกับพ่อเพิ่นพ่อเข็มเพิ่น ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง มากินบ่ ข้าวขาวได้เขารุ่นนี้ ขาวแล้วก็เม็ดงามพร้อม ตื่นเช้ามากกับพากันหนึ่งข้าวแล้วแล้วก็เกลือเป็ดเกลือไก่ อยู่เพียงไห่เพียงนา มีความสุขพี่น้องเอ้ย
กิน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 
อืม
กิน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 อย่าไปถอด
นี่แหละความสุขของ เฮา บ่ได้เดือดร้อนไผ
น่าหาเทแต่ไก่น้อย
ไก่ก็อยากกินตัวใดก็จับกินเลย
โอ้ย
ไก่น้อยหลายอีหลีได้พี่น้องอันนี้ยังมาบ่เบิดได้นี่
นานเตะแต่ไก่น้อยนี่ว่ากันเลย โอ้ย
ไก่ผูมีสามตัวบ่ไก่ผูใหญ่ โอ้ยหลายตัวเติบมาแหละบัดเพื่อไม่ใหญ่ ไก่ผูเขาบ่นะ อืม
เอาเป็นผู้เฮาได้เลยนะ
ปลาก็เอามาปล่อยอยู่พี่น้องแต่ว่าก็สิปล่อยปลาพันธุ์ใหม่ลองเบิ่ง ถ้าได้ขึ้นในเมืองพุ่นแหละทางแหงพุ่น เพราะว่าเฮาก็เพึ่งดำนาแล้วแล้วก็สิซื้อลูกปลามาปล่อยบัดนี้
กินข้าวน้ำไก่นะแม่เนย
กล้วยสุกก็ได้ดาวเอ้ย นี่บ่ตัดลงมาบ่ เที่ยงนาเฮา มีสวนกล้วยมีเป็ดมีไก่มีน้องสะมีก้อหน่อไม้ มีอ้อยให้น้องเนยได้กิน ก็ค่ะผู้หน่อไม้ก็โอ้ย จนยาวเบิดเลย มีดอกไม้นำผู้คันน้อง
อ้อยกินได้เชียว
อ้อยก็สิปลูกไม้อีกให้มันได้กินหลายๆผู้ ยังมีอีก
มีอ้อยมีงิ้ว
มีต้นงิ้วน้ำผู้ดอกไม้ค่ะผู้
ปลูกต้นมะเขียบก็ได้
ก็ไม่น้องเอาดอกดาวเรืองมาปลูกรอบคันน้องนี่นะ คือสีงาม
ดอกดาวเรืองบ่
คือสีงาม
ดอกดาวเรืองมันเป็นยังไงเนี่ย ดอกดาวเรืองนะ
เด้ตัวไปนำปลูกในสวนเด้ดอกเหลืองๆอะเด้
เรื่อง
จำได้บ่ เอ้าเอ้า
ไปเตะกันไปเตะกัน ไปเตะกัน
ไก่น้อยบ่ทันหมู่ซ้ำแล้ว
สบายดีพี่น้อง พอก็ตอนเศร้าๆ ฝนตก เปื้อนๆในนั้นหนึ่ง เอาก็เคี้ยวอยู่
อือเขียวหั่นแหละเลย
ยังบ่ลอย
สวัสดีป่าลุง
เป็ดน้อยเขาได้สะ
นิดหน่อยเฮาเด็ก
อืมมีกินหัวอาหารอยู่เป็ดน้อย ง่ายเติบเลยเนาะ ป่านนี้สิเป็ดก็สิหลายไก่ก็หลายป่านนี้ ให้น้องเนยต้มคู่มือ
ตบและปิด
<laughs>
ตบแต่ไก่คอ
ต้มแต่ไก่พ่อ
อาไปลูกออกไปหาหรอก
โอ้ขาวเขาก็งามเลย เจ้างามอุ้มทุ่ม
เขียวงามอุ้มทุ่มเขาหน้าหน้าเขียวงามอุ้มทุ่ม
นางเอกประจำเทียงนา ยกให้เพิ่นเป็นที่หนึ่ง เอื้อยน่ะไปอันน่ะ ไปนอนบ้านพี่น้องเพิ่นนอนน้ำยายเพิ่นแล้วก็เพิ่นลงไปทำบุญมื้อ เฮาทางมันเปื่อนก็เลยบ่พาน้องเนยไปไว้ ข้างหน้าก่อน นี่น่ะไผมาเสื่องเกิบไว้นี่นี่
เฮานี่แหละ
ลืมแล้วบ่ไม่เฒ่าปลูกหยังเนาะปลูกหอมบัวบ่นี่
พักกันบวช
หอมบัวดีเนาะ เอาปลูกผักหอมบัว ต้องเอาฝุ่นขี้งัวมาใส่อีก ป้าโถน่ะเจ้าอันนางามเลย
อ้าวต้นจีราต้นนี้ก็เป็นดอก
เป็นดอกบ่
หมากใหญ่ๆเลยต้น
แซ่บอีกเนาะ กรอบหวานต้นนี้ ได้เลยเป็นหมากหน่อยเลย สิพากันเอางัวออกแล้วพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ลาแล้วเด้อไว้พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องขอบคุณที่ติดตามรับชม บรรยากาศก็ครึมๆคือที่เห็นเขาเฮากะ หลอดตายไปเนาะพี่น้อง เขียวงามอุ่มทุ่ม พอกันใหม่สบายดี